สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับมื้อนี้ ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับผม นะครับ ขออนุญาตนะครับมาอัปเดตงานของลูกค้าทางจังหวัด อุบลราชธานีครับผมอำเภอเดชอุดมนะครับ มาอธิบายนิดนึงครับเกี่ยวกับรถปลดป้ายนะครับเนาะ บางท่านนะครับอาจจะบ่รู้นะครับว่ารถปลดป้ายคืออหยังนะครับผม ขอพูดเป็นภาษา กลางก็แล้วกันเนาะเพราะว่า หลายภาคส่วนอาจจะฟังไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมสวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมนะครับจักรินรถปลดป้ายนะครับหรือแท็กซี่ปลดป้ายนั่นเองนะครับ ถ้าพูดแบบ เข้าใจง่ายๆก็คือรถเปลี่ยนป้ายนะครับเปลี่ยนจากป้ายเหลืองมาเป็นป้ายดำนะครับป้ายเหลืองคือสามารถรับจ้างได้ วิ่งหาเงินเข้าครอบครัวได้แต่ถ้าเป็นป้ายดำนี่คือใช้ในครอบครัวไม่สามารถรับจ้างได้นะครับผม อันนี้นะฮะเป็นรายละเอียดอย่างประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นงานของลูกค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมอำเภอเดชอุดมนะครับผมจะเดินทางไปวันนี้เลยนะครับถ้าดูคลิป ก็เตรียมตัวได้เลยนะครับผมอำเภอเดชอุดมนะครับ เป็นรถปี 2012 นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ 1.6e นะครับ ก็ คันนี้นะครับไม่ได้ทำงบแพงนะครับ ก็เป็นงบราคาประหยัดนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวดูกันเลยนะครับเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมกำลังจะรับรถไปล้างห้องเครื่องแล้วก็จะไปส่งนะครับ นี่นะครับ แล้วช่วงนี้แพงนะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้ซื้อเข้าต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับกำไรมันน้อยนิดนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง นะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับกับจักรินรถป้ายด้วยดีเสมอมานะครับผม ก็ขอบคุณ FC นะครับที่สั่งจองนี่เป็นงานของลูกค้าอำเภอเดชอุดมนะครับ ก็จะไปส่งแล้วนะฮะนี่ ก็วันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศนะครับที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็โทรมาหาโทรมาเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็อยู่กันที่อู่นะครับผมเดี๋ยวบางคนก็ว่าขายรถไม่มีตัวตนนะฮะให้ดูหน้าบ้างนะครับนี่ว่าเป็นยังไง นะครับ ก็นี่ครับ คันนี้ก็เข้ามาถึงเมื่อเช้านี้นะฮะมาจากกทมเดี๋ยวทำสีก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้พี่น้องชมกันเป็นรถมือแรกเหมือนกันนะฮะคันนี้นะครับเดี๋ยว ทำเสร็จก็เดี๋ยวจะมาลง ให้พี่น้องชมกันอีกรอบนะฮะเดี๋ยวให้ผม ทำสีก่อนนะครับ ช่วงนี้ทำแบบเซฟประหยัดอย่างเดียวนะครับเพราะว่าลูกค้าบางคนก็เงินไม่ถึงนะครับงบน้อยนะครับ เราคันไหนขายได้เราก็ขายนะครับขายไม่ได้ก็ ขายให้เจ้าใหม่ ต่อไป นะครับช่วงนี้ต้นทุนสูงมากนะครับค่าน้ำมันก็แพงอะไรก็ขึ้นนะครับ ขอบคุณพี่ ทางอำเภอเดชอุดมเมื่อเช้าโทรไปยังไม่รับสายน่าจะไปวัดหรือเปล่านะครับ โทรหาแล้วนะฮะเลขสวยนะครับนี่ นะครับ ราคาสูสีกับมอเตอร์ไซค์ PCX เลยนะครับคันนี้ เกียร์ออโต้ 1.6e นะครับ เจอกันทาง อำเภอเดชอุดมนะครับไอ้ไฟทับทิมนี่อยู่น้ำสร้างรุ่นบ่ เพิ่นเคยว่าเพิ่นซื้อให้อยู่ อยู่เฮือนบ่เห็นบ่ เอออยู่บ้าน อ่ะนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะไว้คลิปนี้ผม ขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้ก่อนนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมพี่น้องจากกันไปนะฮะขออนุญาตสวัสดีพี่น้องอีกหนึ่งรอบนะฮะเดี๋ยวก็ ชมกันด้านหน้าเลยนะฮะ เจอกันนะพี่น้องทางอำเภอเดชอุดมนะครับผมไปวันนี้แหละเดี๋ยวผมกลับถึงบ้านผมล้างเครื่องนะเพราะเดินทางเลยมันก็ ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่นะครับผมสวัสดีครับ